เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตจากเพจการยางแห่งประเทศไทยนะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาได้มีการจ่ายเงินประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางงวดที่ สาม ไปแล้วนะคะ วงเงินกว่า แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาท ซึ่งธกส.ทยอยโอนเงินให้กับเกษตรกรชาวสวนยางตั้งแต่ สิบสี่ มกราคมแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้เงินประกันรายได้ยางตั้งแต่งวดที่ หนึ่ง สอง นะคะ และ สาม สาม นี่เป็นการทยอยโอนอยู่นะคะ ใครยังไม่ได้สักงวดเลย หรือยังไม่ได้เงินโอนเข้าบัญชีเลย ให้ติดต่อกยท.และธกส.ด่วนนะคะ วันนี้ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาอัปเดตกันในวันหยุดนะคะ กยท.เผยตัวเลขเงินประกันรายได้งวดที่ สาม แปดร้อยห้าสิบ ล้านบาทพร้อมจ่ายให้ชาวสวนยางเริ่ม สิบสี่ มกราคมนะคะ โดยนายณกร ตรรกวิรพัทธ์ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ สาม ได้เริ่มดำเนินการจ่ายเงินส่วนต่างชดเชยรายได้ให้กับชาวสวนยางงวดที่ หนึ่ง ประจำเดือนตุลาคม หกสี่ งวดที่ สอง พฤศจิกายน หกสี่ ตั้งแต่วันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ และสำหรับงวดที่ สาม ประจำเดือนธันวาคม หกสี่ ก็พร้อมโอนเข้าบัญชีเกษตรกรชาวสวนยาง ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไปนะคะ โดยได้กำหนดราคายางพาราอ้างอิงดังนี้นะคะ ราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดแปดห้า บาทต่อกิโลกรัม ชดเชย ห้าจุดหนึ่งห้า บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สาม บาทต่อกิโลกรัม ชดเชย ห้าจุดเก้าเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม และราคายางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดหนึ่งแปด บาทต่อกิโลกรัม จะไม่มีการชดเชยในงวดที่ สาม นะคะ เนื่องจากราคาขายยางก้อนถ้วยสูงกว่าราคาประกันที่ตั้งไว้ ถือเป็นเรื่องดีที่แนวโน้มราคายางในตลาดอยู่ในแนวบวก ส่วนหนึ่งเป็นผลจากการดำเนินโครงการชะลอขายยางก้อนถ้วยของกยท.นะคะ ที่ช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้เกษตรกรชาวสวนยาง ไม่ต้องเร่งขายช่วงที่ผลผลิตในตลาดมีมากเกินไป เมื่อปริมาณผลผลิตในตลาดมีความเหมาะสม ราคาก็จะปรับตัวขึ้น จึงสามารถนำผลผลิตยางที่เก็บไว้มาขายในช่วงที่ราคายางสูงขึ้นในระดับที่เหมาะสม ทั้งนี้โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ สาม จ่ายเงินส่วนต่างชดเชยรายได้ให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง ตั้งแต่งวดที่ หนึ่ง ถึงงวดที่ สาม รวมเป็นเงินกว่า สองพันสองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาทนะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ กยท.จ่ายเงินประกันรายได้ยางให้กับเกษตรกร งวดที่ สาม วันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นมานะคะ เป็นการทยอยโอนนะคะ และใครที่ยังไม่ได้รับเงินประกันรายได้ยางเลยตั้งแต่งวดที่ หนึ่ง สอง นะคะ และ สาม ให้รีบติดต่อที่กยท.หรือธกส.ด่วนนะคะ